หนทางยาวไกลไม่หวั่น ไอ้บุรีรัมย์ของเรา ได้ผู้ใจ รวมใจเราและกัน ให้เป็นหนึ่งเดียว ไม่มีใครได้คนเดียว
ฮะโอ้ สตาฟนะฮะอันนี้เฉพาะเก็บบอลอย่างเดียวมี ห้าคน
อยู่มีกำลังของใจ หนทางยาวไกลไม่หวั่น ไอ้บุรีรัมย์ของเรา ได้ผู้ใจ เรามีกันและกัน ไม่ว่าอยู่ไหน
มีถ่ายทอดด้วยครับ
จับมือได้เคียงกันไป ด้วยหัวใจผูกพัน ที่อยู่เป็นกำลังของใจ
อ้าว <laughs> มีบอลเกินด้วยฮะของท่าเรือมาเช็คครับ
หนทางยาวไกลไม่หวั่น
เพราะว่าลูกบอลใบละห้าพันนะฮะมันหายไม่ได้ครับผมไม่งั้นเด็กเก็บบอลซวยแปลว่าเด็กเก็บบอลท่าเรือมีคนเดียวครับแต่บุรีรัมย์มีห้าคน ครับครับครับ วิ่งกลับมาแล้วฮะ อ่าดิออนคู วูคินนะครับ ต่างชาติวิ่งก่อนเลยคาซิสแล้วก็ดูบุยาครับ โดยให้ โค้ชนะฮะจุงเด็กก่อนเลยโค้ชอาเธอร์ปาปาสครับ แล้วก็นฤบดินทร์ฮะใส่เสื้อเขียวนะฮะอีกอันอีกลายหนึ่งครับผมเสื้อซ้อมนะชิติพัฒน์แทนการธีรทรจุงเด็กถึงสี่คนฮะ แล้วก็มี ใครเนี่ยสสลัก ลุงเนวินนะฮะเอาสุพรไม่จุงเด็กเลย แล้วก็มี ลีออนเจมส์นะฮะ แล้วก็ศิวรักษ์ปิดท้ายครับ ประมาณนี้ครับ